สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Good evening everyone. สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้มีข่าวเศร้านะคะเพื่อนๆ ติจิเพิ่งดูข่าวเมื่อเช้า ตกใจหมดเลย อายุคนเรานี่สั้นจริงๆนะคะเพื่อนว่าไหม จริงๆนะ เห็นกันอยู่หลัดๆแท้ๆเพิ่งดูอะไรนะ ดูเขานั่งถ่ายไลฟ์สดกับ พุทธะ พุทธทอล์กอะ ตื่นเช้ามาไม่ ไม่ตื่นอะ งงไหม ทำไมชีวิตคนเรามันสั้นจังเลยโอ้ อนิจจัง เนาะ อนิจจังจริงๆ เห็นกันอยู่หลักๆ ไม่คาดคิดเลย หมั่นทำความดีไว้นะคะเพื่อนๆ เราสร้างความดีไว้ ถึงอย่างไรเราก็มั่นใจว่า เราไปดีแน่นอนนะคะ ความดีที่นี้ไม่จำเป็นต้องทำเยอะแยะ แค่เราทำหน้าที่ของเราทุกๆวันก็ดีแล้วค่ะ เห็นไหมชีวิตคนเราสั้นจังเลยเพื่อนๆจ๋า ค่อยมาย้อนคิด ค่อยมาปลงอนิจจังค่อยย้อนคิดกับชีวิตของคนเรานี่เนาะ ก็พูดบ่อยๆว่า ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติให้มีความสุขที่สุดไม่ประมาทกับชีวิต มีความสุขที่สุด วันนี้อากาศอุ่น ฟินแลนด์ หกองศาไม่ติดลบนะคะเพื่อนๆ เห็นกันอยู่แท้ๆ เพิ่งดูเขา รายการพุทธ ฮัลโหล ฮัลโหล Good evening.
<sighs> I'm I am very sad, very sad. We, I hear in Thailand every, someone is gone because last night he sleeping, it not wake up. It's not my family, but uh, what what I say it T V. <laughs> Sorry, I cannot speak English. So beautiful Finland. You look in Finland, uh, come to winter. Uh, do you know in winter? When in winter in Finland, not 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 so bad, but not so good because it's not light, you know, not light. But every every house put a light light from Christmas designer designer every every house. I want to take are you back look outside, but I cannot because my like my leg a little bit hurt hurt. Sorry. I I cannot speak English very well, but I I understand. If you want to talk with me, you writing comment comment and I can answer what you want to know. Okay. พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เยอะนะคะ พูดได้ไม่เยอะ แต่พอตอบโต้ได้พอรู้เรื่องงูงูปลาปลานะคะ ไม่เก่ง ภาษาฟินแลนด์ก็พอรู้เรื่องบ้าง โอเค And you see over there, over there it roads in life. Yes, and every house, every house look like the same me, like that because uh come become become uh Christmas time next month. Today I I was cleaning my house. It usually I'm cleaning my house in uh, Saturday and Sunday holidays in Finland, you know. In Finland, uh, every family have a good time go to the church, you know, the church. Okay. ทุกทุกบ้านนะคะ ทุกๆบ้านนะคะ ก็จะมีมีการวันเสาร์ก็จะทำความสะอาด แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะไปโบสถ์กันนะคะ จะใช้ชีวิตปกติมากมากๆเลยที่ประเทศฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆจ้ะโอเค วันนี้เศร้าจริงๆค่ะเศร้าข่าว ข่าวรันทดมากเลย สูญเสียนักข่าวที่เราชอบนะน้องคนเนี้ย นอนไม่ตื่นน่ะเพื่อนๆโรคนี้ เคยเป็นนะ เคยวิบเหมือนกันเคยเป็น สาเหตุเกิดจากอะไรรู้ป่ะคะเหนื่อย เวลาเราทำงานแล้วเราไม่ได้กินข้าวเราอดนอนอะ ระวังไว้นะก็เพื่อนๆถ้าอดนอนอดนอนมากๆนะ แล้วก็เหนื่อยแล้วไม่กินข้าวกินน้ำกินปลาเนี่ย ให้สังเกตดูนะ ร่างกายไม่ขาดน้ำพอขาดน้ำแล้วก็ ไม่มีอะไรมาทดแทนก็นอนนอนหลับคล้ายกับเหนื่อยกับเพลีย น็อกไปเลยอย่างเงี้ย เพื่อนๆระวังไว้นะคะโรคเนี้ย โรคเขาเรียกโรคหลับหลับไม่ตื่นน่ะแต่ก็ไปสบายนะไปแบบเนี้ย ไม่เจ็บไม่ปวดไม่รู้สึกตัวดี ไม่ทรมานไม่เป็นภาระให้ใคร ไปสบายไปแบบไม่รู้ตัวแบบเนี้ย แต่เสียใจกับ ครอบครัวญาติพี่น้องเขาขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะสำหรับครอบครัว ณัฐวุฒินะคะ ณัฐวุฒิปงลังกานะคะนักข่าวช่องแปดนะคะ ขอฝาก ส่งดวงดวงวิญญาณไปด้วยกันนะคะ ทำไมถึงพูดถึงเขาเพราะเป็นนักข่าวที่ชอบมากเลยน้อง นิสัยดีแล้วก็ พูดจา not Voiko puhua suomea terve ystävä?
Terve, terve, mitä kuuluu?
Come here. Sano. Mitä, mitä sanoo?
Jaha.
Mikä, minä kutsun mikä valo? Sano valo, mikä on? No.
Tämä on kynttilän valo.
Mit?
Joulukynttilät.
Kynttilä. Mm.
On
Tu,
kaunis valo.
Kauni valo. Onko joka talo laitetaan?
Joka talossa pitää olla joka,
Mm.
joka vuosi
Mm.
jouluna.
Aloittaa, mi, missä poi? Missä? New.
Sitten kun joulu on
Ja
loppu,
loppu. Sitten New Year. Loppu sitten.
sitten New Year ja joulu loppu, sitten pois.
Mm. Mm. เดี๋ยวมาคุยใหม่นะคะเพื่อน จริงๆนะเพื่อนๆ เป็นอนิจจังจริงๆนะ ย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อน มาอยู่ฟินแลนด์นี่นะ พ่อเสียก็ไม่ได้กลับ แม่เสียก็ไม่ได้กลับ
Suomessa on siksi valo on tärkeä, koska on pimeä.
Kyllä. On
Vain vähän aikaa päivällä on valo.
On valo. Sitten onko valotie voi mikä kel, ei koko yö
Ei, ei
säästää.
säästää.
อืม
Ehkä viisi tuntia on pois.
ประเทศฟินแลนด์นะคะ เอ่อ วิธีประหยัดไฟนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะ in winter นะ เอ่อ ไฟถนนนะคะ ที่เป็นเห็นนี่นั่นคือไฟถนนนะคะ จะปิดหลังเที่ยงคืนทุกวันนะคะ จะไม่เปิดตลอดเวลาทีนี้ เราก็ เราก็มานึกถึงธรรมชาติเนาะ ในเมื่อเราปิดไฟเสร็จ พอเราปิดไฟ เออพอมันมืดอากาศมืดในฤดูหนาวใช่ไหมไฟที่ให้ความแสงสว่าง แก่ แก่บ้านเรือน คือไม่มีไฟเขาก็ใช้เทียนเมื่อก่อนเนาะจุดตามข้างหน้าต่างอะไรหน้าตุ่งหน้าต่างแบบที่เห็นอย่างนี้ค่ะทำให้มีแสงสว่าง ไปเป็นเดือนนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เริ่มมานานแล้วล่ะ เริ่มมาได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเดือนพฤศจิกาแล้วเริ่มตกแต่งมาแล้วล่ะ ทุกบ้านจะมีไฟ มองไกลๆนั้นไฟทั้งนั้นเลยนะคะ ไฟบ้านแต่ละบ้านทั้งนั้น แล้วก็สายไฟก็ไฟนี่ค่ะ ไกลๆนั่นใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ จะติดตั้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วพอถึงพอถึงในช่วงเดือนมกราประมาณราวๆวันที่ที่หกก็จะเก็บนะคะ เก็บไฟไฟเนี่ยหลอดไฟที่อยู่หน้าต่าง แล้วก็เก็บอุปกรณ์คริสต์มาสนู่นนี่นั่น เก็บนะเขาเขายังยังไม่ได้ตกแต่งนะ ยังไม่ได้ตกแต่งหน้าตุ่งหน้าต่างอะไรนู่นนี่นะยังยังพอมีเวลาอยู่ จะค่อยทำไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเอาต้นคริสต์มาสมาตั้ง เพราะว่าห้องเนี้ยห้องที่เห็นนี้มันเป็นห้องเย็นนะคะ ไม่มีแอร์ร้อนเออไม่มีแอร์อุ่น อากาศจะเย็น แล้วต้นสนน่ะที่ต้นสนสดสดตัดมาจากป่านี่เขาก็สามารถทนอยู่ได้แล้วก็สามารถตกแต่งสวยงามได้นะคะ แต่อาจจะบังวิว แต่อาจจะเอาไว้ตรง น่าจะเอาไว้ตรงมุมนี้นะคะ นี่มุมนี้ นี่มุมนี้มุมหนึ่งนะ นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ เมื่อคืนใครได้ดูมั่ง ตอนนี้มองขึ้นไปไม่เห็นแล้วนะคะ แสงเหนือนะคะ ไม่เห็นแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไอเห็นถนนไหมคะเนี่ยถนนดิ้นหน่อยนะเนี่ย ว่าตั้งดีแล้วนะ ก็ยังมีปัญหาอีก นะเรามาพูดถึงชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่นอนนะเพื่อนๆจ๋าไม่แน่นอนจริงๆ เตรียมใจให้พร้อมนะ พร้อมที่จะ ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นแก่งแย่งชิงดี อยากได้นู่นได้นี่อยากทำนู่นทำนี่ให้คิดถึง ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพลูกเต้า สามี ลูกเมียให้อยู่ดีมีสุขพอค่ะ ชีวิตคนเรามันสั้นนะเห็นไหมคะ เห็นกันอยู่หลัดๆแท้ๆเพิ่งดูไลฟ์สดเขาเมื่อวันก่อน เขาเสียวันนี้เนาะเสียมาเมื่อคืน แล้วก็มาเช้านี้ก็ข่าวก็แพร่สะพัด นอนนอนไม่ตื่น อาการแบบนี้นะคะเป็นเป็นลักษณะของคนอ่อนเพลียขาดน้ำนะคะเพื่อนๆขาดน้ำค่ะ ต้องพยายามดื่มน้ำนะ เหมือนคนประเทศฟินแลนด์เนี่ยก็จะดื่มนมแทนน้ำนะ มาอาการขาดน้ำนี่อย่าให้ขาดนะเอาน้ำเข้าไปตั้งไว้ในห้องนอนนะ สมัยโบราณนะพ่อแม่ตายายแกก็เอาน้ำใส่ขันไป ขันก็เป็นขันแบบขันอลูมิเนียมเนาะขันอลูมิเนียม เอาไปตั้งไว้ตรงข้างข้างนอนทุกทุกห้องนอนเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นใครเอาน้ำเข้าไปกินในห้องนอน ต้องมีน้ำนะคะ อย่างน้อยก็น้ำสักขวดหนึ่งก็ยังดีนะเวลาหิวขึ้นมากลางดึกเราก็ได้ดื่ม แล้วคนสมัยโบราณก็จะเอากระโถนนะคะ กระโถนไปตั้งไว้ ตั้งไว้ในห้องเตรียมพร้อม คือคนโบราณเนี่ย เพื่อนๆคะคนโบราณเนี่ยถ้าเรา เราจะเห็นได้ว่าคนโบราณใช้ชีวิตแบบธรรมชาติเรียบง่ายจริงเพราะเห็นกับเห็นเห็นพ่อเห็นแม่มานะคะ การใช้ชีวิตของคนโบราณนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าคนโบราณเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบพอเราจะสมัยนี้ก็เรียกพอเพียงนะคะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆทำมาคือทำมาหากินไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไรเข้ามาใส่ในสมองเลยมีแต่ทำมาหากินเป็นเรื่องปกติ ครอบครัวครอบครัว แต่ละครอบครัวก็มีทำหน้าที่ของตัวเองมีไปไร่ไถนาเนี่ยแต่ก่อนแต่ก่อนห้าหกสิบปีนะคะน่าอยู่มากๆเลยบ้านนอกบ้านนาน่าอยู่มากๆเลย เดินไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนนี้นะเพื่อนๆไม่มีอันตรายเหมือนที่อยู่ฟินแลนด์ขนาดเนี้ยเนี่ยถ้าจะไปเดินออกกำลังกายตรงถนนนี่ไปได้นะคะ ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะออกไปเดินจ็อกกิ้งหรือไปอะไร หรือว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีสางนางไม้อะไรก็ไม่มีหรอกไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มี ไม่มีเงียบ สงบ แล้วก็ไม่วุ่นวายนะคะ ประเทศฟินแลนด์ใครมีเงินนะคะ ขอบอกไว้เลยว่า ขอแนะนำเลยว่าประเทศฟินแลนด์อีกประเทศหนึ่งนะคะ เป็นประเทศที่น่าอยู่นะคะ เพื่อนๆถ้าชอบสงบมีเงินมีทองก็สามารถย้ายพำย้ายมาอยู่ได้นะคะ ที่ประเทศฟินแลนด์การย้ายก็ให้ไปติดต่อที่สถานทูตดูว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร นู่นนี่นั่นนะคะทำเอกสารนะคะ ถ้าใครชอบสงบนะ แต่แต่บอกไว้ก่อน สงบสงบจริง ๆ นะคะ อืมสงบจริง ๆ นะคะถ้าถ้าใครชอบเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนกับฝูงนี้ไม่สามารถมาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ได้นะคะเพื่อนๆไม่สามารถเลยค่ะ เพราะไม่มีอะไรให้ดูไม่มีอะไรให้เที่ยว ไม่มีอะไรค่ำมาก็ไปทำงานค่ำมากลับมาก็มาอยู่บ้านกับครอบครัวนะคะทำอาหารกินด้วยกันอย่างนี้จะร้องรำทำเพลงก็ไม่ค่อยมีนะคะ คือใช้ชีวิตปกติอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีห้องนอนของใครของมันกินเสร็จ เด็กก็จะมีห้องเด็กของเขาพ่อแม่ก็จะมีห้องนอนส่วนตัวนู่นนี่เขาก็เข้าห้องนอนของเขาใครทำหน้าที่อะไรก็ทำไป เชื่อไหมคะเพื่อนๆที่นี่ไปไปเห็นมาประมาณรอบหมู่บ้านเนี่ยนะไปเยี่ยมเขาตอนมามาอยู่ใหม่ๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเพราะเด็กที่มากลับมานี่มาเป็นเพื่อนกันนี่เขาโตหมดแล้วมีครอบครัวหมดแล้ว ไปเยี่ยมบ้านเขาแต่ละหลังเนี่ยนะสิบคนขึ้นนะเขามีลูกสาวลูกชายเนี่ยสิบคนขึ้นนะ แล้วเขาไม่เคยบ่นเคยว่าให้ลูกนะลูกจะนั่งอ่านั่งรอกินพ่อแม่นี่ก็จะทำนะทำอาหารแล้วก็ตั้งโต๊ะไว้ให้เรียง ตั้งโต๊ะไว้ให้แล้วก็ถึงลุกมากินแล้วใครมีหน้าที่ช่วยล้างจานก็ล้างไม่ล้างก็ไม่เป็นไรพ่อแม่ก็ล้าง ไม่มีบ่นอะเหมือนบ้านป๋าเหมือนกัน บ้านป๋านี่ก็พี่สาวป๋าทำหน้าที่นะคะทำหน้าที่เป็นคนทำอาหาร พอค่อยมาอยู่ก็หน้าที่ของค่อยทำแต่พอเขาย้ายออกมาเขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาก็อยู่บ้านคนละหลังแล้วเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะคะว่า วันนี้เหงาจริงๆรู้สึกหดหู่ใจแต่ก็เป็นแค่ชั่วขณะแต่เท่านั้นเองไม่ได้มีไม่ได้มีผลต่อจิตใจที่ของเราค่ะ คือเป็นวิบขึ้นมาชั่วขณะว่า เอ๊ะปลงอนิจจังว่า เอ๊ะทำไมชีวิตคนเราสั้นจังเนาะหมั่นทำความดีไว้ค่ะเพื่อนๆ เพราะเราจะได้แน่ใจนะ จะได้แน่ใจว่าเราไปดีแน่นอน ถึงคราวจะไป เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีใครรู้อนาคต แล้วก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรจะเกิดขึ้น มีแต่วันนี้ทำดีที่สุด เคยได้ยินเพลงภาษาอังกฤษไหมคะ Tomorrow never come นะไม่มีวันพรุ่งนี้สำหรับคุณนะ อันนั้นจริงค่ะ เพราะ คุณอาจจะนอนหลับแล้วไม่ตื่นเหมือนนักข่าว คนนี้แหละค่ะ เมื่อคืนนี้เขาก็นอนดึกนะ ที่ก็ดูแสงเหนือน่ะแล้วนอนดึกนะดู นอนตีเท่าไหร่ตีสองตีสองยังไม่ได้นอนเลย คนเราถ้ามัวทำแต่งานไม่ดูสุขภาพร่างกายตัวเองก็แย่ เข้าใจว่าเขาขาดน้ำเนาะขาดน้ำแล้วก็นอนอ่อนเพลียทำงานดึกดื่น อ่อนเพลียแล้วก็หลับไปไม่ตื่น แปลกไหมแต่แปลกมากเลย แพทย์ยังไม่ลงความเห็นว่าเกิดสาเหตุอะไรแน่ๆที่เสียชีวิตรู้แต่ว่าหลับไม่ตื่น ไม่น่าเลย เห็นกันอยู่หลาดเมื่อวาน ถ้าเป็น ลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นน้องเป็นครอบครัวเรานี่จะตกใจช็อกขนาดไหนนะเพื่อนๆว่าไง ได้ยินข่าวแบบนี้ บางทีนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดก็มีนอนอยู่ด้วยกัน ตื่นเช้ามาไปซะละอย่างนี้ก็มี ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะ ยอมรับนะคะ ก็ถึงได้ถามทุกสุขกันไงคะเพื่อนๆ เช้ามากินคนฟินแลนด์เนี่ยก็ คนฟินแลนด์คนอังกฤษอ่ะเพื่อนๆ คนไทยน้อยที่จะตื่นเช้ามาจะทักทายกันอ่ะ ไม่มี ไม่มีไม่ค่อยได้มี แต่ค่อยก็เคยนะ ถ้าเห็นสีเขาจะสั่งเป็นคนที่ขี้สังเกตถ้าเห็นสีหน้า ลูกสามีไม่ไม่แจ่มใสนี่ก็จะถามละ เป็นไงบ้างวันนี้ เป็นไงบ้างไปทำงานเนี่ยเราต้องถามนะคะ ไม่ใช่ต่างคนต่างไม่ไม่ถามกันเลยก็ไม่รู้เรื่องป่วยไอ้คน คนป่วยก็ไม่ยอมบอก คนดีคนดีก็ไม่ยอมถาม ก็เลยกลายเป็นว่าเจ็บป่วยอยู่ภายในไม่บอกให้ใครทราบ ก็เลยต้องเลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนักข่าวเนี่ย อาจจะไม่บอกใคร หรืออาจจะไม่มีใครถามทุกสุข คนเราเห็นยิ้มหน้าละลื่นอยู่จอทีวี เขาอาจจะมีปัญหา ด้านครอบครัวเขาสุขภาพเขาก็ไม่เล่าให้เราฟังเหมือนเรานี่แหละเขาเห็นเราอยู่ดีมีสุขเราก็ไม่ได้ เรื่องส่วนตัวมันก็ไม่มีใครอยากจะเล่าให้กันฟังว่าคนนั้นคนนี้ป่วยเป็นอะไร นี่แหละ มาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าชีวิตคนเรานี่สั้นจริงๆ เพื่อน เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ หนาวร้อนมาเราก็ห่มผ้า ร้อนเราก็อาบน้ำ หนาวมาเราก็ห่มผ้าใส่เสื้อผ้าอุ่นๆซะ ไอจามเราก็หาว่านหายามากินซะอย่าปล่อยให้เป็นเรื้อรังอย่าปล่อยให้เป็นนาน มันทรมานร่างกาย ค่อยก็บอกแต่คนอื่นค่อยปวดขาก็ยังไม่หายเลยเนี่ย อืม ไม่อยากไลฟ์สดนานหรอกเพราะว่าไม่ เอาวันละแค่นี้พอนะเดี๋ยวจะไปนอนแล้วค่ะเมื่อคืนไม่ไหว ดึก ตีหนึ่งอ่ะ จะปล่อยทิ้งไว้ไม่มาพูดมาคุยก็ได้เหรอ ถ้าจะปล่อยก็ต้องรออีกรอบหนึ่งตอนเช้าก็แล้วกัน โอเคนะคะขอบคุณมากนะคะเข้ามารับชมนะเอาคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนมา ขอให้ดวงวิญญาณของน้อง ณัฐวุฒิ ปงลังกาไปสู่สุคติภพในสิ่งที่ดี ไปเกิดที่ใหม่ที่มี ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์แล้วก็ เราก็ได้แต่ระลึกนึกถึง เขาแล้วก็ พูดไม่ออกตื้นตันเสียใจด้วยแล้วก็แบบจุกในอกอ่ะแบบตกใจนะคะข่าวข่าวแบบนี้ อืม โอเคนะคะเพื่อนไปก่อนนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะไม่อยากไลฟ์สดยาวๆนะคะ